หน้างานเขาก็ออกมาส่ำนี้แหละพี่น้อง ไอ้ที่เห็นเป็นน้ำน้ำหันแช่น้ำไว้ค่ะร่องคานเนาะค่ะเนาะ ร่องคาน หมาว่าสั้นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าสั้น อยากเทศประตูปิดไว้ว่าสั้นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดเร่งคือกันก็เลยแล่นไปแล่นมาทั้งงานบ้านทั้งงานวัดค่ะ งานบ้านก็ไปเทให้เพิ่นเพิ่นจะปิดปิดประตู ติด ปิดประตูกันเป็นอย่างให้คัดโป้ทิมไว้ก่อนก็ได้ว่าสั้น ปู่ว่าเดี๋ยวค่อยลงน้ำมันจะเหลืออยู่ บ่หลายค่ะ ก็สงสัยย่านเป็นมื้ออื่นพุดละพี่น้อง แต่บ่แน่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะเทคานนี่หรือจะไปเทก็เลยเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้ ก็เลยว่าจะจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้ทันเวลาเพิ่น จังใดก็ได้คัดโป้ไว้ก่อนก็ได้เพิ่นว่าสิ เพราะงานก็บ่ มื้อนี้ก็เทหิน เทสีแดงพี่น้องค่ะ เทสีแดงค่ะ คานแดงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สิบสิบกว่ามื้อเนาะค่ะเนาะสิบกว่ามื้อ เพราะว่าจะจะจะเฮ็ดจะเก็บของให้มัน แล้วเพราะว่าเพิ่นจะจัดงาน แม่นน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ งานตั้งเป็นพันตารางเมตรเนาะบ่แม่น มื้อนี้ก็เทหิน เทสีแดงพี่น้องค่ะ เทสีแดงค่ะ คานแดงเนาะค่ะเนาะที่เทหินไก่เพิ่นเทไป ผู้คัดก็คัดไปเนาะค่ะเนาะ ก็จะเหลืออยู่ บ่หลายค่ะ ก็สงสัยย่านเป็นมื้ออื่นพุดละพี่น้อง แต่บ่แน่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะเทคานนี่หรือจะไปเทห้าหกร้อยตารางเมตรค่ะ เพราะว่าด้านข้างก็จะได้โบกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะได้โบกอีก นี่แหละอัปเดตหน้างานปันพี่น้องเบิ่งห้าหกร้อยตารางเมตรค่ะ เพราะว่าด้านข้างก็จะได้โบกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะได้โบกอีก นี่แหละอัปเดตหน้างานปันพี่น้องเบิ่ง คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้ เครื่องก็มีอยู่สองตัวค่ะคัดก็ได้เครื่องสองตัว หมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดที่เทหินไก่เพิ่นเทไปผู้คัดก็คัดไปเนาะค่ะเนาะ หน้างานเขาก็ออกมาส่ำนี้แหละพี่น้อง ไอ้ที่เห็นเป็นน้ำน้ำหันแช่น้ำไว้ค่ะลองคานเนาะค่ะเนาะ ลองคาน อันทีหลังก็ได้ ก็เลยว่าจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้แล้วแล้วประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้กับอีกจักมื้ออีกเป็นหยังให้คัดโป้ทิมไว้ก่อนก็ได้ว่าซั่น ปู่ว่าเดี๋ยวค่อยลงน้ำมัน เครื่องก็มีอยู่สองตัวค่ะคัดก็ได้เครื่องสองตัว เป็นหยังให้คัดโป้ทิมไว้ก่อนก็ได้ว่าซั่น ปู่ว่าเดี๋ยวค่อยลงน้ำมันหมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดอาดสงเนาะค่ะเนาะเทถึกอาดสง กระโปกค่ะกระโปก ก็เลย สองจิตสองใจ เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้ หมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดที่เทหินไก่เพิ่นเทไปผู้คัดก็คัดไปเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นมาบอกว่าเป็นตาแล้วบ่ละสร้างว่าซั่น เป็นตาแล้วทันบ่สร้างว่าซั่นถ้าแล้วแล้วบ่ทันก็บ่ มื้อนี้ก็เทหิน เทสีแดงพี่น้องค่ะ เทสีแดงค่ะ คานแดงเนาะค่ะเนาะที่เทหินไก่เพิ่นเทไปผู้คัดก็คัดไปเนาะค่ะเนาะ เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้ คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ ก็เลยเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ ก็เลยเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ก็จะเหลืออยู่ บ่หลายค่ะ ก็สงสัยย่านเป็นมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้องแต่บ่แน่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะเทคานนี่หรือจะไปเท คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ ปู่เพิ่นมาบอกว่าเป็นตาแล้วบ่ละสร้างว่าซั่น เป็นตาแล้วทันบ่สร้างว่าซั่น ถ้าแล้วแล้วบ่ทันก็บ่หน้างานเขาก็ออกมาส่ำนี้แหละพี่น้อง ไอ้ที่เห็นเป็นน้ำน้ำหันแช่น้ำไว้ค่ะ ร่องคานเนาะค่ะเนาะ ร่องคาน หมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทศประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดหาหกร้อยตารางเมตรค่ะ เพราะว่าด้านข้างก็จะได้โบกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะได้โบกอีก นี่แหละอัปเดตหน้างานปันพี่น้องเบิ่งหมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทศประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัดช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ได้ลงคลิปสองสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะยากเร่งงานค่ะ งานบ้านหลังนั่นเพิ่นก็เลยว่าจะจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้ทันเวลาเพิ่น จังใดก็ได้คัดโป้ไว้ก่อนก็ได้เพิ่นว่าสิ เพราะงานก็บ่อาจสงเนาะค่ะเนาะเทถึกอาจสง กระโปกค่ะกระโปก ก็เลย สองจิตสองใจ ช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ได้ลงคลิปสองสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะยากเร่งงานค่ะ งานบ้านหลังนั่นเพิ่นก็ เครื่องก็มีอยู่สองตัวค่ะคัดก็ได้เครื่องสองตัว มื้อนี้ก็เทหินเทสีแดงพี่น้องค่ะ เทสีแดงค่ะ คานแดงเนาะค่ะเนาะ คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ ทำทีหลังก็ได้ ก็เลยว่าจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้แล้วแล้วประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้กับอีกจักมื้ออีก โบอาสงแล้วก็จะเริ่มคัดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็จะปล่อยเครื่องคัดแน่กะคนที่เทหินไก่เพิ่นเทไปผู้คัดก็คัดไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ได้ลงคลิปสองสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะยากเร่งงานค่ะ งานบ้านหลังนั่นเพิ่นก็ ปู่เพิ่นมาบอกว่าเป็นตาแล้วบ่ละสร้างว่าซั่น เป็นตาแล้วทันบ่สร้างว่าซั่น ถ้าแล้วแล้วบ่ทันก็บ่ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้ คัดแล้วก็จะให้เพิ่นไปติดประตูโลไว้เลยเนาะค่ะ หมาว่าซั่นหมาเข้าไปนอนในเฮียนเพิ่นว่าซั่น อยากเทศประตูปิดไว้ว่าซั่นมาเทให้ก่อนเนี่ยก็เลยไปเทไว้ให้เพิ่น ก็เหลือแต่ไปคัด เป็นร่องคาน เอาเท่าที่เฮ็ดได้ก่อน ไอ้อันที่หลังก็ได้ ก็เลยว่าจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้แล้วแล้วประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้กับอีกจักมื้ออีกก็เลยว่าจะจะเร่งเฮ็ดให้เพิ่นให้ทันเวลาเพิ่น จังใดก็ได้คัดโป้ไว้ก่อนก็ได้เพิ่นว่าสิ พองานก็บ่ก็เลยเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ หางานก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ หาหกร้อยตารางเมตรค่ะ เพราะว่าด้านข้างก็จะได้โบกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะได้โบกอีก นี่แหละอัปเดตหน้างานปันพี่น้องเบิ่ง ปู่เพิ่นมาบอกว่า